ครับวันนี้ผมจะมาสอนสร้างตู้ปลานะครับ ขั้นแรกก็เตรียมบล็อกไม้นะเอ้ยบล็อกอะไรก็ได้นะครับ แต่ผมเลือกเป็นบล็อก สมุดแล้วกัน ไม่เอาดีกว่า เลือกเป็นบล็อกถ่านดีกว่านะครับ ผมจะแต่ ท่านชมจะ เลือกอะไรก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องเลือกตามผมนะครับ ที่สองครับเอากระจกมาครับแล้วก็วางวางวางครับ แล้วก็เอาบล็อกขาวครับวาง วางครับ วางครับ วางครับโอเคครับ ก็ได้แล้วนะครับ ก็วางกระจก3บล็อกนะครับกี่บล็อกก็ได้ครับจะวางกี่บล็อกก็ได้แต่ผมวาง3บล็อกนะครับ โอ้ย โอเคครับ ผมจะวาง3บล็อกนะครับ ท่านผู้ชมจะวางเท่าไหร่ก็ได้นะครับ ถ้าวางเสร็จแล้วใช่ไหมครับ ก็วางนี่ครับทับไป จบไปครับแล้วก็วางข้างบนอีกเหมือนเดิมครับวางครับ วางครับ วางครับ โอเคครับ ต่อไปก็ไปเตรียมไอ้นี่มานะครับ คืออะไรก็ไม่รู้นะครับนี่อันนี้ครับ คือนี้นะครับ dropper ครับอันนี้ก็ dropper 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 อันนี้ก็ dropper โอเคพูดผิด มาหลาย part เลย ครับ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ทุบกระจกแล้วก็วางกระจกใหม่ครับ น้ำนี่เป็นวางเป็น ค่อยวางครับแล้วก็วางใน stone แล้วปุ๊บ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  ปุ๊บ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  แล้วก็วางแล้วก็นั่งยองๆครับฟุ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 บวางให้เป็นอย่างนี้นะครับ วางให้เป็นแบบนี้ครับ ขั้นต่อไปก็เอาปุ่มมานะครับเอาปุ่มมา นี่ครับเป็นปุ่มไม้ปุ่มอะไรปุ่มไม้ก็ได้นะครับปุ่มอันนี้ก็ได้นะครับ จะเอาปุ่มอะไรก็ได้ แล้วก็วางปุ่มไปครับ วางปุ่มไปให้รอบเลยนะครับ วางปุ่มไปเสร็จใช่ไหมครับแล้วก็เลือกปลาที่คุณจะใส่ครับ สมมติคุณอยากใส่ปลา ผมจะใช้ปลาใส่ปลาอะไรดีเอ่ย ปลาการ์ตูนแล้วกันครับปลาการ์ตูนใส่ปลาการ์ตูนครับ โอ้ย อันนี้เดี๋ยวค่อยวางใหม่แล้วกันนะ เพราะมันต้องใส่ปลาก่อน โอเคครับ เราก็ใส่ไปกี่ตัวก็ได้นะครับ จะใส่ไปกี่ตัวก็ได้ ตามใจคุณดูเลยครับ ผมใส่16ตัวนะครับ โอเคครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ นี่ครับ ก็จะมีปลามานะครับ แล้วคนที่บอก อุ๊ย น้ำ เดี๋ยวน้ำไหลครับ คนที่อยากวางน้ำนะครับ ก็วางเลยครับเนี่ย ก็วางเลยครับ โอ้ยจมน้ำ วางเสร็จปุ๊บ แล้วก็เรียบร้อยแล้วครับ ปลามันก็จะมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะครับนี่ โอเคครับ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ